ผู้ชายที่ได้รับพลังจากพระเจ้าฆ่าสิงโตด้วยมือเปล่า นี่เป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งที่น่าสมเพชที่สุดเท่าที่เคยพบมา ถูกมนุษย์ล่ามโซ่สองมือไว้กับเสาหิน และทรมานอย่างเจ็บปวด เขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ตะโกนดัง ท่านพ่อโปรดให้กำลังลูกเถอะ เหมือนเทพเจ้าแห่งสวรรค์ได้ยินเสียงเรียกร้องของเขา ทรงพลังช่วยเขาออกไปจากโซ่ เขาใช้โซ่ที่มัดตัวเองเป็นอาวุธ โจมตีพวกทหารอย่างดุเดือด ที่จริงเขาเป็นลูกของเทพซูแห่งสวรรค์ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เนื่องจากการปกครองที่โหดร้ายของกษัตริย์กรีซทำให้ชีวิตของผู้คนทุกข์ยากลำบากเพราะสงครามมาตลอด ราชินีแห่งกรีซจึงภาวนาให้เทพีเฮราช่วยเหลือ เฮราแนะนำให้เธอมีลูกกับเทพซูสคืนนั้นเทพซูสลงมาที่ห้องนอนของราชินีกรีซ แต่ถูกกับกษัตริย์กรีซเห็นเข้าพอดี ยุ่งจริงๆ ปัญหาเก่ายังไม่ได้แก้ไข ปัญหาใหม่ก็มาอีก แถมมันยังกระตุ้นความโกรธของกษัตริย์เพิ่มขึ้นอีก ถึงบอกว่าวิธีแก้ปัญหาของเทพเจ้านั้นทำให้มนุษย์เข้าใจได้ยากจริงๆ หลังจากนั้นไม่นานราชินีก็ให้กำเนิดเด็กชายชื่ออัลซได ซึ่งเป็นเฮอร์คิวลิสในอนาคต ยี่สิบ ปีต่อมา อัลซไดเติบโตขึ้น เป็นผู้ชายที่แข็งแรง และกล้าหาญ และแอบรักกับเจ้าหญิงของประเทศกรีซ บังเอิญพี่ชายของอัลซไดก็ชอบเจ้าหญิงคนนี้เหมือนกัน เจ้าชายกล่าวกับเจ้าหญิง เรารักเธอ แต่เธอกลับไปรักเขา ไม่ใฝ่ต่ำไปหน่อย หรือหลังจากที่เจ้าหญิงกลับไป สองพี่น้องเริ่มเถียงกันเรื่องความรัก และระหว่างทางกลับเมืองพวกเขาได้เจอสิงโตตัวใหญ่ ทั้งคู่ใช้หอกยาวโจมตีสิงโต แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไร พี่ชายอัลซไดกลัวจนหลบหนีข้างๆ ยืนมองอัลซไดถูกสิงโตขย่ำ อัลซไดพยายามสู้กับสัตว์ร้าย ใช้มือเปล่าบีบคอฆ่ามันตายในที่สุด เมื่อทั้งสองกลับเข้าเมือง เจ้าชายซึ่งเป็นพี่ กลับไปบอกทุกคนอย่างหน้าด้าน ว่าเขาเป็นคนจัดการกับสิงโต ส่วนอัลซไดก็ไม่ได้อธิบายอะไรสักคำ เพราะเขาไม่สนใจในเรื่องชื่อเสียง แค่สนใจห่วงใยคนที่เขารัก อยู่ๆกษัตริย์ก็ประกาศ เพื่อรักษาความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ เจ้าหญิงจะแต่งงานกับเจ้าชาย คำสั่งออกมาอย่างกระทันหัน ทำให้เจ้าหญิง และอัลซไดตกใจอย่างมาก เจ้าหญิงขี่ม้าออกจากเมืองกลางงานเลี้ยง อัลซไดขี่ม้าตามไปสองคนวางแผนหนีไปด้วยกัน แต่อีกไม่นานทหารม้าก็ไล่ล่ามาถึง จับตัวสองคนกลับ แต่ยังไงอัลซไดก็เป็นเจ้าชาย จะฆ่ากันง่ายๆไม่ได้ กษัตริย์จึงส่งเขาไปยังอียิปต์ที่ห่างไกล นำกองทัพแค่ร้อยกว่าคน เพื่อปราบปรามศัตรูนับหมื่นคน อัลซไดนำกองทัพไปอียิปต์ แต่ทหารถูกส่งไปสอดแนมข้าศึกก็เสียชีวิตอย่างลึกลับ ศพห้อยน่ากลัว อัลซไดรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติจึงตัดสินใจถอนทัพ ทันใดนั้นก็มีกองทัพปรากฏตัว ล้อมรอบภูเขา ซึ่งเป็นกำลังซุ่มโจมตีของศัตรู แต่อัลซไดมีกำลังแค่หลักร้อย จะสู้กับกองทัพหลายหมื่นคนได้อย่างไร กองทัพของอัลซไดเกือบจะพ่ายแพ้ เหลืออัลซไดกับแม่ทัพรอดสองคน ศัตรูเห็นหมวกของอัลซไดติดเลือดอยู่ที่พื้นจึงคิดว่าเขาตายไปแล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงไว้ชีวิตทั้งสองคน และขายเป็นทาส จากนั้นนำหมวกของอัลซไดกลับไปที่กรีซ กษัตริย์แห่งกรีซถือหมวกของอัลซได แอบซ่อนความดีใจ และจัดงานศพให้เขา แต่ราชินีมองทะลุทุกสิ่ง เธอรู้ว่ากษัตริย์สมรู้ร่วมคิด กับศัตรูเพื่อทำร้ายอัลซาได คนสองคนจึงทะเลาะกันอย่างหนัก กษัตริย์แทงราชินีด้วยมีดที่หัวใจ ส่วนอัลซาไดและแม่ทัพถูกขายให้กับเวทีต่อสู้ใต้ดินสองคนค่อยๆมีชื่อเสียง สร้างรายได้ให้กับเจ้านาย เป็นจำนวนมาก จากเวทีใต้ดินขนาดเล็ก จนขึ้นสู่เวทีใหญ่ สุดท้ายกลับไปที่กรีซ เข้าร่วมการต่อสู้ในเวทีใหญ่ อัลซาไดต้องสู้คนเดียวกับอีกหกคน ซึ่งหกคนนี้ไม่เคยแพ้ใครเลย แต่เราไม่จำเป็นต้องพูดหรอกเนอะ เพราะเขาเป็นพระเอกจึงชนะได้ทุกอย่างอยู่แล้ว ต้องขอบคุณการต่อสู้ครั้งนี้ทำให้เขาได้รับอิสรภาพกลับคืนมา ชื่อเสียงของเขากำลังขจรกระจาย มีลูกน้องเก่าจำเขาได้ จึงส่งคนมาดูแลรับใช้เขา ครูเก่าของเขา ก็เล่าเรื่องแม่ของอัลซาไดให้ฟังด้วย เขาเจ็บปวดมาก สาบานว่าจะยุติการปกครองที่เผด็จการของกษัตริย์ให้ได้ เพื่อช่วยชีวิตชาวกรีซทั้งหลาย ดังนั้นพวกเขาจึงระดมกองทัพเพื่อปลดปล่อยประชาชน มีคนติดตามเขามากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งข่าวลือที่ว่าอัลซาไดเป็นเทพนั้นก็แพร่กระจายมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน อีกไม่นานข่าวพวกนี้ก็ไปถึงหูของกษัตริย์ เลยส่งคนไปจับกุมอัลซาได ล่ามโซ่ และเฆี่ยนเขา ทรมานเขาต่อหน้าผู้คน และบอกทุกคน เทพเจ้าเป็นเพียงข่าวลือ จากนั้นนำแม่ทัพและอาจารย์ของอัลซาไดมาด้วย แล้วฆ่าอาจารย์ของอัลซาไดต่อหน้าเขา อัลซาไดเสียใจอยากจะระเบิด เงยหน้าขึ้นสู่ท้องฟ้า และเรียกชื่อของเทพซูด โปรดช่วยลูกด้วย เทพซูดได้ตอบสนองอัลซาไดจริงๆ ช่วยเขามีกำลังทำลายเสาหิน แล้วแก้แค้นพวกทหารรอบตัว คราวนี้ทุกคนเชื่อว่าอัลซาไดเป็นฮีโร่ที่จะช่วยพวกเขาได้ จากนั้นพวกเขาก็รวบรวมทหาร มาถึงประตูป้อมปราสาท แต่พวกทหารเฝ้าหนีไปหมดแล้ว ประตูเปิดต้อนรับพวกเขาเข้ามา อัลซาไดนำทหารมาต่อหน้ากษัตริย์กรีซ เสนอให้สู้กันสองคนอย่างลูกผู้ชาย เพื่อตัดสินชัยชนะและความพ่ายแพ้ ผู้ชนะจะได้ทุกอย่าง ส่วนคนแพ้จะตายตรงนี้เลย กษัตริย์ไม่ยอมอยู่แล้ว แถมสั่งทหารเข้าโจมตีอัลซาไดทันที อัลซาไดจึงขอยืมพลังของเทพซูด หลอมดาบของเขาด้วยพลังแห่งสายฟ้า เพียงหนึ่งแส้ก็กวาดศัตรูทั้งหมดในพริบตา กษัตริย์ดูท่าไม่ดีจึงวิ่งหนีเข้าวัง อัลซาไดไล่ตามทันที หลังจากต่อสู้ไปสักพักอัลซาไดก็ควบคุมกษัตริย์ได้ แต่เจ้าชายจับเจ้าหญิงเป็นตัวประกัน สั่งให้อัลซาไดวางอาวุธลง ไม่เช่นนั้นเขาจะฆ่าเจ้าหญิง แต่เจ้าหญิงไม่ให้โอกาสเขาได้ทำอะไร เอามีดแทงทะลุร่างของเธอ และเจ้าชาย อัลซาไดทั้งเสียใจ และโกรธมาก โยนกษัตริย์ลงกับพื้น ใช้วิธีที่เขาฆ่าแม่ของอัลซาได จบชีวิตของกษัตริย์ผู้เผด็จการไป จากนั้นอัลซาไดรีบไปดูเจ้าหญิงที่นอนอยู่บนพื้น มองเธอถูกมีดแทงทะลุหัวใจ อีกคนเสียชีวิตไปแล้ว แต่เธอยังมีชีวิตอยู่ หัวใจของเธออยู่ทางด้านขวา หรือเปล่าเนี่ย จากนั้นเจ้าหญิงก็ให้กำเนิดลูกชายให้กับอัลซาได ส่วนชาวกรีซก็พ้นทุกข์ในที่สุด ภาพยนตร์เรื่องนี้ออกในปี สองพันสิบสี่ เล่าเรื่องเกี่ยวกับตำนานกรีซยุโรป เป็นภาพยนตร์หนึ่งเรื่องเกี่ยวกับฮีโร่ผู้กอบกู้โลก แต่แตกต่างจากภาพยนตร์เรื่องอื่นๆ เทพองค์นี้ไม่มีอำนาจตั้งแต่ต้น และเป็นเพียงมนุษย์กายหยาบธรรมดาธรรมดา แถมอัลซาไดต้องผ่านความทุกข์ยากมากมาย ขนาดต้องสูญเสียคนที่รัก ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จนได้รับการยอมรับจากทุกคน แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นฮีโร่ผู้กอบกู้โลก คนเราก็เช่นกัน เส้นทางชีวิตของเรามักไม่ได้สะดวกสบายเสมอไป ดังนั้นแม้ว่ามันจะยากแค่ไหนก็อย่ายอมแพ้ เพราะมันอาจเป็นบททดสอบที่พระเจ้าส่งมาให้ จนกว่าคุณจะผ่านมันไปได้ คุณจะได้รับสิ่งที่คุณพยายามจะได้รับอย่างแน่นอน เรื่องราวของวันนี้ก็จบลงแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชม อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่ออัปเดตภาพยนตร์พิเศษพิเศษเพิ่มเติมนะ สวัสดี และพบกันเร็วๆนี้ค่ะ